มาดูเรื่องของการเมืองกันนะครับเมื่อวานนี้ก็เรียกว่าเปิดตัวกันกระหึ่มแทบทุกพรรคเลยมีความเคลื่อนไหวออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่หลายคนบอกหันไปหันมาก็น่าคุ้นๆนะเนาะ
หน้าเดิม
หน้าเดิมๆนะครับแต่ว่าอาจจะเพิ่มเติมก็คือเปลี่ยนพรรคย้ายขั้วอะไรกันแบบนี้ครับมาดูกันนะครับว่าตลอดทั้งวันนี้มีไฮไลท์อะไรบ้างครับ ทีนี้ครับเริ่มจากเมื่อวานช่วงเที่ยงครับคุณสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศปรากฏว่าท่านเนี่ยเดินทางไปที่พรรคภูมิใจไทยนักข่าวก็เห็นก็ฮือฮานะเพราะว่าปกติแล้วท่านก็ทำหน้าที่ในการชี้แจงสถานการณ์ไทยกัมพูชา
ค่ะ
หรือว่าอาจจะอยู่ต่างประเทศไปชี้แจงกับนานาชาติอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับพอเข้าพรรคภูมิใจไทยปุ๊บเนี่ยก็โอ้ต้องมาสัมภาษณ์กันท่านบอกว่ายังไม่คิดถึงเรื่องการเมืองเขาเรียกให้มาถ่ายรูปก็มาถ่ายไว้ก่อนและไม่ได้ถูกทาบทามมาลงสมัครสสหรือเป็นแคนดิเดตนายกรวมทั้งไม่ได้สนใจจะเล่นการเมืองแต่สนใจจะทำหน้าที่รัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยให้ดีที่สุดเพราะไม่ถนัดเรื่องการเมืองครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดในเรื่องการเมือง เดี๋ยวเขาให้มาถ่ายรูปก็ถ่ายรูปไปก่อนแล้วกัน
อ๋อ แสดงว่าน่าจะมีแนวโน้มแล้ว อันนี้ถึงขั้นแคนดิเดตนายกเลยหรือเปล่าคะ
คงไม่มั้งครับคงไม่ตอนนี้ก็เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
แล้วทีนี้ครับระหว่างที่สัมภาษณ์ครับคุณอนุทินนะนายกรัฐมนตรีในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็เดินทางเข้ามาที่พรรคพอดีเพื่อจะมาประชุมว่าที่ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อนะครับก็ไม่ได้ตอบคำถามว่าทาบทามคุณเสียศักดิ์เนี่ยมาเป็นแคนดิเดตนายกหรือไม่ แต่จับมือคุณเสียศักดิ์เนี่ยชูขึ้นพร้อมกับจูงมือเข้าพรรค แล้วบอกว่าไม่มีแผนสำรองมีแต่แผนหลักครับ
ได้เป็นแผนสำรองที่ท่านบอกไว้ไหมคะ
คนนี้ใช่แผนสำรองไหมครับท่านนายกที่เป็นแคนดิเดตนายกคนสำรอง
โอ้โหท่านศรีศักดิ์เป็นสำรองใครได้
หมายถึงว่าที่บอกว่าเป็นแผนสำรองอะค่ะ
ไม่มีครับมีแต่แผนหลัก
อ๋อนี่นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้คือยังไงแล้วอาจจะมีการเปลี่ยนตัวแคนดิเดตนายกหรือเปล่าหรือว่ารายชื่อยังไม่นิ่งหรือเปล่าหลายคนก็คิดกันไปใช่ไหมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราได้ ติดตามกันมาแล้วก็มีการให้ข่าวของทางภูมิใจไทยเขาเนี่ยนะครับแน่นอนแคนดิเดตนายกอันดับหนึ่งคือ
ค่ะ ท่านอนุทินอยู่แล้วนะคะ
ท่านอนุทิน แล้วก็มีอีกสองท่านคือคุณสุปจี
ค่ะ
รัฐมนตรีพาณิชย์แล้วก็อีกท่านหนึ่งคือคุณเอกนิติท่านรองนายกใช่ไหมครับ
ใช่ พอมีท่านศรีหศักดิ์เข้าไปแบบนี้นักข่าวก็อดถามไม่ได้แล้วท่านศรีหศักดิ์จะเป็นแคนดิเดตเบอร์2หรือไม่อะไรยังไงเมื่อกี้นายกก็พูดบอกว่าท่านศรีหศักดิ์จะเป็นสำรองใครได้
ว่า
มันก็น่าจะตีความอยู่เหมือนกันนะคะ
โอ้
คือหมายความว่ายังไงอะไม่รู้อะค่ะ
บอกว่ายังไงแล้วเนี่ยรายชื่อแคนดิเดตนายกใกล้จะลงตัวแล้วส่วนคุณศรีศักดิ์เนี่ยเชิญเข้ามาเพื่อจะหารือเรื่องสแกมเมอร์ปัญหาชายแดนแต่การเชิญมาถ่ายรูปก็เป็นคำตอบอยู่แล้วซึ่งเดี๋ยวจะถือฤกษ์นะสะดวกแล้วกันฤกษ์สะดวกในการเปิดตัวแคนดิเดตนายกต่อไปครับ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
ตอบรับหรือยังอะคะท่านนายกคุณสุวจีกับคุณเอกนิติ
ใกล้แล้วครับ
แล้วท่านศรีศักดิ์วันนี้มาประชุมเรื่องอะไรล่ะ
ผมเชิญมาประชุมหารือเรื่องสแกมเมอร์ นะแล้วก็เรื่อง ปัญหาไทยกัมพูชาด้วยแล้วก็เรื่อง ของด้านการต่างประเทศพอดีมีเวลาคุยแป๊บเดียวมาชนกันพอดีเดี๋ยวก็ต้องกลับไป แยกย้ายกันไปทำงานต่อ
ได้ชวนมาลงสสไหมครับท่านนายก
โหท่านเสียศักดิ์ ไม่สำหรับ
เห็นท่านบอกมาถ่ายรูปอะค่ะแสดงว่ามีแนวโน้มไหมคะท่าน
ใช่ท่านบอกมาถ่ายรูป
ก็ท่านมาถ่ายรูปก็
เป็นสส
เป็นคำตอบอยู่แล้วนี่
นี่ถ้ามาถ่ายรูปก็เป็นคำตอบอยู่แล้วนี่ใช่ไหมก็น่าจะเป็นลักษณะของสมาชิกพรรคแล้วแหละใช่ไหมครับแต่ว่าจะไปถึงแคนดิเดตนายกไหมเนี่ยคือ
ค่ะ
คนก็ตั้งคำถามว่าถ้าเกิดเอาท่านเสียศักดิ์มาเป็นแคนดิเดตอีกคนนึง ทีนี้มันมีได้3คน
ค่ะ
ใช่ไหมใครที่อาจจะไม่ได้ตอบรับหรือว่าอาจจะถอนตัวออกไปนะระหว่างคุณสุภจีกับคุณเอกนิติเนี่ยจะยังไงยังไงรอทางพรรคแถลงเป็นทางการนะครับ ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของพรรคประชาชนกันบ้างเมื่อวานนี้ก็จัดสัมมนาว่าที่ผู้สมัครสสทั้งแบบแบ่งเขตแล้วก็บัญชีรายชื่อนะครับ
ค่ะ
ยืนยันส่งครบทั้ง400เขตแล้วก็จัดทำบัญชีรายชื่อครบ100คนเรียบร้อย แต่มีสสของพรรคตัดสินใจไม่ลงสมัครคือคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรรองหัวหน้าพรรคซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ยังไม่ได้เปิดเผยเหตุผลนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็คาดว่าน่าจะทำงานต่อให้กับพรรคในด้านการบริหารในที่หมายถึงบริหารพรรคใช่ไหม ส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคกล้าธรรมเริ่มคึกคักเช่นเดียวกันเพราะว่าแกนนำอย่างคุณไผ่ลิกเนี่ยรวมไปถึงนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพแล้วก็ว่าที่ผู้สมัครสสก็ทยอยเดินทางนะเข้ามาสมัครสมาชิกพรรคกันอย่างต่อเนื่องหลายท่านด้วยกันซึ่งอยู่ในช่วงของโค้งสุดท้ายละของการคัดเลือกผู้สมัครจะจัดทัพกันอย่างไรคาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปใน 1-2 วันนี้ครับ ขณะที่นายชนภัทร นาคสั่วนะครับอดีตสสสงขลาเขต 4 พรรคกล้าธรรมก็เดินทางเข้าพรรคมาร่วมประชุมเช่นเดียวกันพร้อมกับเปิดเผยสั้นๆครับว่าหลังจากคุยกับทางผู้ใหญ่ของพรรคแล้วเนี่ย ตนเองจะได้ลงในเขตเลือกตั้งในเขตพื้นที่เดิมนะก็คือสสสงขลาเขต 4 สงขลาเขต 4 นะครับส่วนกรณีที่ถูกโยงว่าไปเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่เป็นคดี แค่มีการเปิดประเด็นตรวจสอบแล้วก็ยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมครับขณะที่คุณธรรมนัส พรหมเผ่าประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมก็บอกว่าตอนนี้วางตัวผู้สมัครสสเสร็จไปแล้ว
ก็อาจารย์บอกก็ท่านก็
85% หลังจากนี้
พูดไปก่อน
ในส่วนของกล้าธรรมจะมีบ้านใหญ่เข้ามาร่วมพรรคอีกและยืนยันว่าจะส่งผู้สมัครสสครบทั้ง400เขตส่วนนโยบายหาเสียงเนี่ยมีการพูดบอกว่า
ก็ยังมีคนที่จะเข้ามา
อย่าไปขายฝันเลยเพราะถ้าขายฝันแล้วทำไม่ได้ก็เสียของนะครับ ไม่แน่ใจพูดถึงพรรคไหนหรือเปล่านะส่วนแคนดิเดตนายกที่คุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์หัวหน้าพรรคบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นแคนดิเดตอันดับหนึ่งนั้นมองว่าคุณนฤมลเขาอาจจะพูดไปก่อนเรื่องนี้ต้องมาคุยกันตามระบบของพรรคยังมีคนเหมาะสมที่จะเข้ามานะและยังไม่เป็นข่าวอีกหลายคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่าสนใจครับ
ยังมีคนที่จะเข้ามายังไม่เป็นข่าวอีกหลายท่านผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวต้องรอกันครับ
คนที่จะเข้ามานี่เป็นคนนอกใช่ไหมคะไม่ได้ต้อง
ไม่เกี่ยวกับคนปัจจุบันนี้นะ
หมายว่าอยู่ไม่ต้องเป็นสมาชิกพรรคใช่ไหมเป็นนักธุรกิจ
อ๋อเดี๋ยวเขาเข้ามา
ก็คือพอเปิดตัวมานี่เป็นที่รู้จักของสังคมใช่ไหมคะด้านไหนคะ
ก็
ด้านธุรกิจหรือด้านเศรษฐ
เป็นนักการเมืองอยู่แล้วนโยบายเราอย่าไปขายฝันขายฝันก็ทำไม่ได้ก็เสียของ นะครับ
มีมอตโต้ไหมคะที่แบบง่ายๆพอพูดถึงแล้ว
มันพรรคเราก็บอกอยู่แล้วพรรคอะไร
นี่นะครับเหมือนจะมีเซอร์ไพรส์ที่รออยู่ก็รอกันอีกหน่อยแล้วกันนะครับส่วนพรรคประชาธิปัตย์ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้จัดทำบัญชีรายชื่อผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อเรียงตามลำดับตัวอักษรเนี่ยเสร็จแล้วเรียบร้อยครับจากนั้นก็จะจัดทำบัญชีรายชื่ออีกครั้งในภายหลังว่าจะเอาใครไว้ก่อนใช่ไหมอันดับ1อันดับ2มันจะมีผลนี่ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ว่าสส หรือพรรคเนี่ยได้สสบัญชีรายชื่อกี่คนคนที่อยู่อันดับต้นๆน่ะก็จะได้ก่อนไล่ไล่ไล่กันไปท้ายๆก็อาจจะได้ ยากหน่อยนะแล้วคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็แน่นอนมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่ในส่วนของคุณบัญญัติบรรทัดฐานอดีตหัวหน้าพรรคประกาศว่าจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับนะในส่วนของคุณอภิสิทธิ์อยู่นะครับคุณชวนหลีกภัยอยู่นะครับแต่ว่าไม่มีท่านบัญญัติแล้วนะครับนอกจากนี้ก็มีรายงานว่าพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองอดีตผู้ว่ากทมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยย้ายไปสังกัดพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะกลับมาอยู่ในบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์นะครับนะก็นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่มันเกิดขึ้นนะแล้วก็คือต้องติดตามกันรายวันเพราะว่าอาจจะมีเปลี่ยนอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะให้เราได้ติดตามกันในฐานะผู้ที่มีอำนาจจะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ